ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราเอาไอ้น้ำมันมาให้จันชูครับ จันชูนั่งงอยอยู่เลยเดินมาแบบหน้าเศร้าๆไหนนนท์ <laughs> ครับสวัสดีครับ โอ้ขับคันไหนก็ขายคันนั้นแหละเนาะ
ธรรมดา
เอ้ย อันนี้เขาวางมาจำยัง
นะ
วางมาจำแล้ว
วางแล้ว
วางแล้ว
เอาเอาเงินไปด้วยแล้วไงเนี่ย
เออ ฮะ
เอาเงินไปด้วย
อ๋อ เก็บไว้ให้นี่แหละ ให้มันหนักๆถุงหน่อย
ไม่ไว้ผมจะใช้ให้หมดเลยนะ
เอ๊ะอย่าเผลอไปแล้วกัน
ช่วยเติมก่อนนะ
เนี่ย
เติมไม่หมด
เติมเลย เติมไม่ต้องเติมเยอะ เติมแค่นิดหน่อย
มันไม่มีอะไร
โอ้ ได้มือจับสีน้ำเงินมาอย่างจ้าบเลย ไปแล้วครับ เจ้าวายวายเขาติอะไรไหมจันชู ฮะ
ผมบอกเขาว่าตามสภาพเลย
ตามสภาพ
เขาก็ขับขับ
ขับขับอย่างเดียวเลย ไม่มีหลวมเลย
ลองอีกกี่มือเตรงมาจอเลย
เอา
ด่ามาเต็มที่ เอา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 
เอาเอาเร็วไหมเร็วเนาะ ถ้าเร่งสุดอะทำงานแบบตามสเต็ปมันเลย
ว่าเอาเอาเหรอ
เออ เอาเอาเลยใช่ไหมเออ ไม่มีขัดเลยไหม เอาแล้วเขาไม่ติบอกอ่ะเอาทำไมเอาแกลลอนมามัดอะไรแบบเนี้ย เนี่ย <laughs> เอาเดี๋ยวเติมน้ำมันกันนะครับ โอ้ เร็วมากเลยเกือบจบแล้ว เกือบจบเกือบจบ
พามีดหน่อยชวนมีดหน่อย
แล้วหกล้อไปไหนหมดอ่ะ
นะ
หกล้อไปไหนหมด
นอนไอ้นี่พก
โอ้พกรุ่นนั้นน่ะ อันตรายเนาะมีดนี่ ทรมาน อันนี้เขาว่าอะไรนะเจ็ดดาบสังหารบ่ <laughs> เจ็ดดาบสังหาร
เติมตรงนี้ แล้วลุงนะ
ฮะ
ลุง
ไหลชาเด้เนี่ยเอาเบอร์นั่นมาเลยแหละ
แล้วทำมา
ฮะ
ทำ
จะเอามาทำไม เติมพอแค่มันลื่นๆพอแล้ว
โอ้เห็นแต่ตูดนะ
ก็ นู่นไปถ่ายฝั่งนู้น ไปถ่ายฝั่งนู้น แล้วถ่ายตรงนี้มันก็เห็นแต่หลังแหละ
ฝั่งนู้นมันย้อนน่ะ
<laughs> ไม่ย้อน เติมเติมแค่ กี่ลิตรนะน้ำมันเฟือง มันเฟือง พอเราเติมเยอะเดี๋ยวมันก็ล้นเยอะ
โดนหรอกหมดอยู่
เออ จะพากัน ไอ้ นั่นอยู่ เห็นร้อยสี่สิบอย่างสวยเลยเดี๋ยวจะพากันไปเอาอยู่
เอามาเลย
นั่นแหละเฮ้ <laughs> เอามาเลยครับจันชูเอามาเลยยุอย่างเดียว
เอามาไว้เยอะๆรถไม่พอใช้แล้ว
เออ
ครับ
ล้านล้านล้านเท่าไหร่
กิน
ราคาล้านกว่าบาทก็นุยล้านกว่าบาท อะไรอ่ะ
เอาเข้ากล่องหน่อย แล้วเขา
เอาตังมาเอาตังมา เออ
โอเคครับ
อะไร
ไปแล้วไปแล้ว
ฮะ
ไปแล้วนะเดี๋ยว คนขับก็หิวข้าวหิวน้ำอีกโอ้
อะไร ไปนะไปซื้อข้าว
หิวข้าว
อ๋อ เอามาเผื่อด้วยเด้อ <laughs>
แม่ชายมาก็ไม่ซื้อข้าวมา
ไหน
โอ้
ซื้ออะไรมีเงินสักบาท
ทีมงานไม่มีเงิน
เมาจนไม่รู้เผลอซื้อลอตเตอรี่ตอนไหนยังไม่รู้เรื่องเลย
เออ
มีเงินมีเงินอยู่ห้าร้อย ล้วงกระเป๋ามาเห็นลอตเตอรี่ แล้วก็เงินเงินสามร้อยอ้าว แบบไหนอะ <laughs> งงเลยคิดยังไงก็คิดไม่ออก โอ้ยถ้าไอ้ซื้อแบบลืมอย่างเงี้ยถูกรางวัลที่หนึ่งอาจารย์ชูเอ้ยให้อาจารย์ชูสิบบาทแค่นั้นแหละ
อืม
โอ้สิบบาทน้อยไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวจานหนึ่งไป
ให้เยอะแต่ ยับเลยให้แค่นั้น
ฮะ
ให้แค่นั้นยับเลย
ทองดิ
หนึ่งบาทหนึ่งนะ
เออ
เอามามา
<laughs> ยังไม่ถูกเลยพูดก่อนแล้วจะเถียงกันก่อนแล้ว
ทำสัญญาไว้แล้วนะนี่ในคลิปนี่
ใช่ไหม ฮะฮะ
นะถ้าถูกต้องให้ดิ
โอ้ยนี่แหละพูดว่าถูกถูกนะมันไม่ถูกสักทีเพราะอย่างนี้แหละ เออ เดี๋ยวเราเติม น้ำมัน เติมน้ำมันเฟืองเอ๊ะทำไม ไหลช้าขนาดนั้นเลยบ่ แค่ติดปลายก็พอแล้ว
มีผ้าไหม
ฮะ
คุยเลย นั่งรถเนี่ย
อะไร
ผ้าผ้า
เอ๊ะนั่นไหม ไฟฟ้ามันตัดไหม
ครับ
ตัดแต่เวลาทำงานทำงานผ่อนทำงานผ่อนมันมันจะน้ำตัดใช่ไหมเออ ไอ้เรื่องกล่องมัน น้ำมันเครื่องตื่นเช้ามาดึงปกติ เอ
แอร์เย็นเกิน
<laughs> เย็น
แอร์เย็นเกิน
เย็นแล้วทำงานอยู่กระร่มเนาะลองไปแดดดูอ่ะ
เย็นเหมือนเดิมเลยปรับเทอร์โมเอา
<laughs> เติมน้ำมันครับเติมแค่ประมาณสามลิตรก็พอแล้วมั้ง
สามลิตรอะไร
ฮะ เติมพอแล้วแล้วค่อยเติมวันหลังอีกสายนี้ก็ไว้นี่แหละ
เอาไว้ทำไม
ไหน
ไม่ได้เติมบ่อย
มันไม่ได้เติมแล้วค่อยดูข้างล่างล่ะ
หายไปไหนหมด
<laughs> เกือบเสร็จแล้วข้างบน ข้างบนก็จะได้เทแล้ว งาน เร่ง งานเดินแค่นี้
เดี๋ยวดูก่อนเช็คก่อน
เช็คก่อนมา
เยอะระยะ
อะไรมาไปลงคลิปโกหกเขาทำไมว่าผมมารับไปอยู่ชลบุรี
ไหน
ไปลงคลิปโกหกเขาทำไมล่ะ ว่าอาจารย์อาจารย์ชายกับเซตินเอาเทเลอร์มารับแล้วครับผมจะไปชลบุรีว่ะ
โกหกที่ไหน
<laughs> ไม่มีคนดูเลยโกหกเขา
นี่
เออ
ถ้างั้นจะเป็นจุดสนใจบ่
ใช่ไหม <laughs> เก็บเสื้อผ้าเก็บเสื้อผ้าแล้วอาจารย์ชายกับเท่าแก่มารับแล้วผมไปอยู่ชลบุรีแหม
แล้ว
เอาละคลิปนี้ bye bye ครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ เดี๋ยววันนี้ก็เอาน้ำมันเฟืองมาให้จันชูเติมครับ ถ้าแกบอกว่าให้ดูจันชูเติมให้เสร็จก่อน ก็เติมเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับแล้ว
เออ รีบเลย